They grow up there, right? They grow. Yeah. Are you okay? Yes dear. Got in a lot of work hard. Early morning. Until now. Wow. Uh, Thank you, Roger. You help me a lot. A little bit. A little bit maybe.

Oh my God, we're fasting tomorrow. I hope No hungry. Wow. Tomorrow we go to pick up herbs. Okay, yes. Seven leaves. Oh, One yes. oh my God, yes, yes. All yes. day. Yes, yes. yes. <laughs> do, we deal with What? You're so sweet. What? i Do I love it here, man? Wow, it's a lot today. A lot. ทีซีสตอร์เนี่ยวันเดียร์โรเจอร์โรเจอร์เดนี่ยนะ่วันเดียสตอร์ไอแพลนโอ้เดี๋ยวนี้ชักคล่องขึ้นเลยโรเจอร์การ์เดนเนอร์โรเจอร์ไอวอเตลิงอลิตเติลโอเวเดร์มัอซีมันซีสิบผ้าพนันแยโรเจอร์ไปคุดนกกลวยเทพนม ส่งไปอ่าะห้พี่สาวอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีจ้ะพี่น้องนี่จะพี่น้องกลวยเทพพนมโรเจอร์กาเดนเนอร์ผู้ใดเขาใส่บักจกคุดอ่ะนอก่้ยไปปลูก oh <my> นี่ okay, โอเคแลเจ้ oh <my> สิมวมงให้สิจามนี่พี่น้องเนีย วอดิงอพี่พ่อัยาเราเจอมะคุดคมิินชั่นไปกินจ้ะพี่น้องคมิินชั่นอ่อน ว้าวว้ This one we cannot eat all no. <laughs> no No I don't think so Ah uh, I take for s h a r sister Tong t o o She w a n t t o eat Okay Okay I feel like I'm fishing feel Look at my at catch big Pi พี่น้องเอ้ยแค่ h ้ามักคุดอันคอมมิชชั่นแค่หนึ่งเงอแตกเงอแตนพี่น้อง เอิงพี่น้องอ,อ,อันในมองกะมาร์กินคอมินชันสดๆเราจะพี่น้องเนี่ยเงื่อแตงเงื่อแตนพี่น้องเลยอุ้ยหอมแห้งอย่างพี่น้องเลยหอมหอยุยหุยรถเจอโอเคบีอน้ำโอ้ยยังอยากเก็บอีกเนาะเคือดกแห้งอย่างพี่น้องเลย You Roger, Roger, Roger you see? Beautiful. Long time Australia. Yeah, yeah. Wonderful. Uh -huh. One, two, three, four. You know, yeah. Roger, you know, when they are violet already, they to be green. When they to be green already, when to be brown, yeah. fall. See it when yeah, drop, yeah, yeah. drop on the land is so appetite.

พักแป็นห้มันเกิดใหม่เพราะว่าต mm ั hmm. <อ>้งแต่ฝนตั้งแต่ฝนบ่ได้ดูแลเลยต้นนั่นงามอยู่ตจวมาบด้ตัทขายเลือดคือบำรุงใหม่เอาหุ่นเอาวหยาออก โ oh, อ้ยคาน้องใบใหญ่อ้ยโตแบบไงหนึ่งคาต้นนิดน้อยใส่พลลังแบบดึง้งคกแห้งสอนแจ็คสไตรเทือยว่าย่ำเหลือคาออนให้นับสองใบพ่อเราต้งนับสิบใบโรเจอร์เวนเวนยูชูดด o สคายยูออสทูชู the new ones บกเขือเต็มอยู่แต okay. ่วานนี้ไเห็นบกเขือปั้ใหญ่เอ้ยัลวนด Wonderful so w o n ด e r f u l in the garden Pick up นท l a n ร for ทว with ร์ก